ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี นี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็ มาแจกแม่สูตรเลขดับแต้มรวมสามตัวบนนะครับผม สถิติย้อนหลังสูตรนี้ก็ดับผ่านมาแล้วแปดงวดติดๆนะครับผม งวดแรกนะครับผมให้ดับแต้มหนึ่งนะครับ สามตัวบนออกหกศูนย์สามนะครับก็คือแต้มเก้านะครับผม งวดที่สองให้ดับแต้มสองนะครับสามตัวบนออก สามเก้าแปดก็คือแต้มเจ็ดนะครับผม งวดต่อมาให้ดับแต้มศูนย์ออกแต้มเก้า ให้ดับแต้มสองออกแต้มสี่ ให้ดับแต้มเจ็ดออกแต้มสาม ให้ดับแต้มหกออกแต้มสองให้ดับแต้มห้าออกแต้มแปด งวดที่ผ่านมานะครับให้ดับแต้มแปดออกแต้มห้านะครับผม หกบวกเก้าได้สิบห้านะครับผมศูนย์ไม่มีค่าเราไม่ต้องบวกนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ให้ดับแต้มแปดเช่นกันนะครับผม เราก็มารอรุ้นกันนะครับว่าแต้มแปดแต้มนี้จะดับผ่านเดินต่อได้อีกหรือเปล่านะครับผมทีนี้เรามาดูแม่สูตรที่มาที่ไปของเลขแปดนะครับผมว่าได้มาอย่างไรนะครับบวกลบคูณหารแล้วได้แปดยังไงเรามาดูกันนะครับผม นี่เลยนะครับเราก็จะใช้ ร้อยบนบวกสิบบนนะครับผมแล้วก็บวกหน่วยบนนะครับ เสร็จแล้วเรามาบวกเลขสามคงที่นะครับผม เลขสามคงที่นะครับผม เก้า หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกสามได้ ยี่สิบแปดนะครับผมก็คือแต้มแปดนะครับผมประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนหก สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผม ก็หวังว่าสูตรนี้ จะเดินต่อดับยาวๆกันเลยนะครับผมเพื่อนๆก่อนที่จะเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับก็ให้ลองคิดคำนวณย้อนหลังกันดูก่อนได้นะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับบางทีผมอาจจะ หลอกเพื่อนๆนะครับอาจจะตั้งเลขตั้งอะไรไม่ตรงนะครับผมเพื่อนๆก็ ถ้ามีเรียงเบอร์อยู่ในมือลองคำนวณย้อนหลังดูก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปใช้งานจริงสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิป ถูกอกถูกใจยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนคิดสูตรหวยด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม